Everybody there.
สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Ford Your Style กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ผมจะพามาชม เป็นคันนี้ครับผมเป็น Next Gen Wildtrak ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับผม แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจำหน่ายของรุ่นนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม แต่ว่าคันนี้ได้มีการซื้อแพ็กเกจเพิ่มนะครับผม เป็นแพ็กเกจ B ก็คือเพิ่มเข้ามา ห้าหมื่น บาท แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสีพิเศษก็จะเพิ่มเข้ามาอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็ทั้งหมดก็จะรวมเป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาทนั่นเองนะครับ คันนี้จะมีการตกแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวผมมามาชมกันเลยครับ เริ่มจากที่ด้านหน้าครับผม ด้านหน้าที่เด่นๆเลยก็คือเป็นกระจังครับผม คันนี้ได้เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นกระจังทรงแรปเตอร์นะครับผม เป็นสีดำด้าน อักษร F O R D ก็เป็นสีดำด้านนะครับผม แล้วก็ด้านบนของกระจังก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี สาม จุดเป็นสีส้มนะครับ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นสีส้มหรือสีขาว แผงรังผึ้งขนาดใหญ่นะครับผมทำให้การระบายความร้อนออกจากห้องเครื่องเนี่ยเป็นไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ไฟหน้าเอกลักษณ์ของ Next Gen ก็คือเป็นไฟ C clamp นะครับตัวนี้ ไฟ Daylight เป็น แอล อี ดี นะครับผม เป็นตัว C ขนาดใหญ่เลยทีเดียวตัวนี้ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวให้ในตัว ไฟส่องสว่างก็จะเป็น แอล อี ดี Reflector นะครับผม ไฟตัดหมอกก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี มาให้ด้วยนะครับ เวลาเราเลี้ยวหักมุมในความเร็วที่ต่ำเนี่ย สมมติว่าเราเลี้ยวหักมุมทางซ้าย ตัดหมอกด้านซ้ายก็จะฉายให้เรานะครับผมทำให้เราเนี่ยมีทัศนวิสัยในมุมอับดีขึ้นนะครับ ตัวนี้ แล้วก็คันนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าติดมาให้ด้วยนะครับ เป็นเซ็นเซอร์กะระยะจอดครับตอนนี้ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นกล่องเรดาร์นะครับผม กล่องเรดาร์นี่ก็คือจะเพิ่มมากรณีอ่าใช้กับอ่าใช้กับระบบ Adaptive Cruise Control นะครับผม ก็จะจับระยะของรถคันหน้านะครับผม มาในส่วนของด้านข้างตัวรถบ้างนะครับผม คันนี้ได้มีการติดตั้งคิ้วล้อเป็นคิ้วแบบเรียบขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับผม อันนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นแบบเรียบ สาม นิ้ว ห้าจุดห้า นิ้ว หรือว่าเป็นแบบบุตร หก นิ้วก็สามารถเลือกได้นะครับผม มาในส่วนของตัวล้อกันบ้างครับผม ล้อเดิมๆของ Wildtrak เนี่ยจะเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับผม แต่ว่าคันนี้ลูกค้าแจ้งว่าต้องการเปลี่ยนเป็นล้อขอบ ยี่สิบ เราก็ทำการเปลี่ยนล้อขอบ ยี่สิบ เป็นลายแวมไพร์นะครับตัวนี้ Offset ลบสิบแปด นะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับยางโอตานิซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้า ห้าสิบ ขอบ ยี่สิบ นั่นเอง คันนี้ไม่ติดนะครับ เราไม่ได้ยกช่วงล่างเดิม สปริงเดิม ปีกนกเดิม ทุกอย่างเดิมนะครับ <coughs> ทุกอย่างเดิมๆนะครับ ทำให้ feeling ในการขับขี่เนี่ยจะไม่ต่างจากรถที่ออกจากโรงงานมากนะครับ แล้วก็ไม่ต้องปาดซุ้มล้อให้เสียตัวรถด้วยนะฮะ แก้มข้างตรงนี้ก็จะติดอักษรคำว่าเทอร์โบเป็นสีกราไฟต์นะครับผม แล้วก็คิ้วตรงนี้ก็เป็นสีกราไฟต์เช่นเดียวกัน ด้านข้างก็จะมีช่องระบายอากาศด้วยนะครับ อันนี้สามารถระบายอากาศออกได้จริงนะ กระจกครอบข้างจะเป็นสีกราไฟต์เช่นเดียวกับกันชนด้านหน้านะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่ติดตั้งมาจากโรงงาน แล้วก็ด้านล่างของกระจกก็จะมีอ่าเป็นกล้องนะครับผมตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไฟส่องสว่างนะครับ อ่านี่ครับ เวลากลางคืนเนี่ยเราจะขึ้นรถเรากดปลดล็อกรถปุ๊บไฟก็จะฉายขึ้นทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นบริเวณรอบๆข้างประตูได้นะครับทำให้อ่าเราสามารถสังเกตเห็นสิ่งที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อตัวเราได้นะครับผม อันนี้ก็จะ safe ขึ้นมาได้มากทีเดียว ด้านในกระจกตัวนี้ก็จะเป็นอ่านี่ครับผมเป็น blind spot นะครับผมเวลาที่มีรถหรือว่ามีวัตถุอยู่ด้านข้างรถเราเนี่ยในมุมที่เราอ่าไม่สามารถสังเกตเห็นได้อ่าตัวนี้ก็จะแจ้งครับว่ามีวัตถุอยู่ข้างรถเรานะครับผม อ่าทำให้เราหลบหลีกได้นะครับ กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าได้นะครับตัวนี้ แล้วก็ประตูตัวนี้จะเป็น keyless นะครับผม เอานิ้วแตะไว้ที่ปุ่มตัวนี้รถจะทำการล็อกนะครับ เวลาจะเปิดรถก็เอามือล้วงเข้าไปแล้วก็เปิดได้เลย แต่มีข้อแม้ว่าต้องมีกุญแจอยู่ที่ตัวนะครับผมในระยะห่างไม่เกิน หนึ่ง เมตรนะครับ ฟิล์มเซรามิกอย่างดีลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับผมว่าต้องการความเข้มความสว่างแค่ไหน กันสาดก็ติดตั้งมาให้เป็นของตรงรุ่นนะครับ ราวหลังคาตัวนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับผมสามารถ รับน้ำหนักได้ถึง สามร้อย กิโลกรัมนะครับผมเมื่อรถจอดหยุดนิ่งนะฮะสายแคมป์สายบรรทุกเนี่ยสามารถติดหลักหลังคาเพิ่มได้นะครับ แล้วก็แต่ว่าถ้ารถมีการเคลื่อนไหวหรือมีการขับขี่เนี่ย ราวหลังคาตัวนี้จะรับน้ำหนักได้แค่ประมาณ แปดสิบ กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ Wildtrak ติดตั้ง roll bar มาให้จากโรงงานนะครับผมก็จะเป็นสีกราไฟต์ตัวนี้นะครับผมมันก็ตัดด้วยตัวนี้สีเงิน ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถแจ้งได้นะครับว่าจะทำสีแล้วอันนี้สามารถทำสีได้นะครับขอแค่แจ้งเรามา ฝาถังน้ำมันก็จะเป็นฝาแบบ pop-up นะครับผมปลดล็อกด้านในตัวรถนะครับ ล้อยางสเปคเดียวกับด้านหน้าครับผมตัวนี้ อันนี้บันไดจากด้านข้างก็สามารถปีนหยิบของได้ครับผมในกรณีที่ ฝาท้ายกระบะของเราเนี่ยมีคนนั่งอยู่หรือว่ามีสัมภาระวางอยู่เราก็สามารถปีนจากมุมนี้ได้เลยนี่ครับก็คือจับตัวนี้ได้แล้วก็ปีนขึ้นมาหยิบของได้เลยนะครับ เนี่ย จะไม่แนะนำให้ปีนที่ร้อนครับเพราะอาจจะเกิดการลื่นและทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะฮะ ในส่วนของไฟท้ายตรงนี้จะเป็นไฟท้ายกึ่ง แอล อี ดี นะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี ไฟไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นี้จะอยู่ในตัว Wildtrak ตัวท็อปนะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นไฟท้ายของตัวท็อปขับสี่ก็สามารถแจ้งได้เดี๋ยวผมใส่ให้นะฮะ กันชนสีกาไฟนะครับผมตัดกับสีดำด้านตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้สี่จุดนะครับผมตัวนี้ทำงานคู่กับกล้องถอยหลังที่ติดมาจะให้จากโรงงานนะครับ อักษรคำว่า Ranger เนี่ยก็คือจะปั๊มลงไปในเนื้อเหล็กนะฮะแต่ถ้าลูกค้าต้องการจะติดสติกเกอร์เป็นสีอะไรแจ้งได้เดี๋ยวผมติดให้ Wildtrak ก็จะมี ที่ล็อกฝาท้ายด้วยนะผมกันไฟท้ายถูกโจรกรรมได้นะครับแล้วก็ไฟเบรกก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมาดูด้านในกระบะนะครับ Wildtrak ก็จะมีระบบช่วยผ่อนแรงฝาท้ายมาให้จากโรงงานนะครับผมสังเกตว่าฝาท้ายจะเบามากๆสามารถเปิดได้โดยมือเดียว แล้วก็ขอบกระบะตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊กไฟที่ติดมาให้จากโรงงานครับผมตัวนี้จะเป็นปลั๊กขนาดสองร้อยสามสิบโวลต์นะครับผมตัวนี้เป็นสิบสองโวลต์อันนี้ต้องใช้อะแดปเตอร์แปลงนะครับแต่ว่าตัวนี้คือสามารถใช้ปลั๊กสามตาแบบขาแบนนะครับผมเสียบใช้งานได้เลย ตัวนี้ แล้วก็ลอนกระบะของ Wildtrak เนี่ยจะเป็นแบบเรียบแล้วก็ใหญ่ครับผม เหมาะกับกิจกรรมในครอบครัวนะครับผมสามารถ ปูเสื่อนอนหรือว่า นั่งเล่นทำกิจกรรมบนนี้ได้เลยไม่ไม่เจ็บขาไม่เจ็บเข่านะครับอันนี้ แต่พามาชมภายในกันบ้างครับ โดยแพ็กเกจที่เสริมเข้ามา ห้าหมื่น บาทลูกค้าก็จะได้เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับคนเดินข้ามถนนนะครับผมเวลามีคนเดินตัดหน้าหรือว่ามีสัตว์ตัดหน้าเนี่ยรถก็จะเบรกให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะมีกล้องรอบคันมาให้ด้วยแล้วก็อย่างที่กล่าวไปคือมีเรดาร์ด้านหน้าทำงานร่วมกับระบบ Adaptive Cruise Control แล้วก็ระบบ Stop and Go นะครับผมตัวเรดาร์ด้านหน้า ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะผมสีดำเดินด้วยตะเข็บ สีส้มนะครับผมเอกลักษณ์ของ Wildtrak ที่ ตัวเบาะก็จะมีอักษรคำว่า Wildtrak เดี๋ยวผมแทรกให้ดูนะครับตัวนี้ แอร์แยกอิสระซ้ายขวานะครับตัวนี้แล้วก็มีฮีเตอร์มาให้ด้วยนะฮะ ส่วนปุ่มตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมไฟหน้าทั้งหมดนะครับผมตัวนี้ ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะครับผมตัวนี้ก็ให้เป็นให้มาเป็นจอสีขนาดใหญ่ถึงแปดนิ้วกันเลยทีเดียวก็บ่งบอกค่าต่างๆนะครับผมของตัวรถ แล้วก็หน้าจอคอนโซลกลางก็ให้มาถึงสิบสองนิ้วนะฮะอันนี้ก็รองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto โดยไม่ต้องเสียบสายนะครับ แล้วก็ยังเชื่อมต่อกับตัวรถด้วยระบบ Ford Pass สามารถ สั่งสตาร์ทรถดับรถสั่งล็อกรถสั่งเปิดรถได้ด้วยโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียวครับผมลูกค้าสามารถสั่งรถ สั่งสตาร์ทรถจากที่ไหนก็ได้ในบนโลกนี้ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับอุณหภูมิแอร์แยกซ้ายขวาครับผมมาพร้อมกับฮีเตอร์ตัวนี้ สามารถปรับอุณหภูมิแอร์ได้ที่หน้าจอก็สามารถปรับได้นะครับนี่ฮะ แล้วก็ด้านล่างหน้าจอก็จะเป็นแท่นชาร์จ wireless นะครับผมมาพร้อมไฟส่องสว่างสีฟ้าตัวนี้ก็สามารถปรับ ระดับความสว่างได้นะครับ เบรกมือเป็นเบรกแบบไฟฟ้านะครับผมดึงขึ้นเบรกมือทำงาน กดลงก็จะเป็นการยกเลิกการทำงานนะครับโหมดการขับขี่ก็จะมีทั้งหมดด้วยกันสี่โหมดก็คือโหมดปกติโหมดประหยัดโหมดลากพ่วงโหมดถนนลื่นนะครับ แอร์ด้านหลังมีมาให้นะครับผมแล้วก็เบาะคู่หน้าเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับแปดทิศทางนะครับตัวนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ต้องการจะเป็นเจ้าของรถยนต์ Ford ไม่ว่าจะเป็น Ranger หรือว่า Everest สามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า เจ็ด หก สาม หรือ ไลน์ ไอ ดี ที่ผมได้ทิ้งไว้ด้านข้างนี้นะครับยินดีรับสายยินดีตอบทุกคำถามนะผม แล้วก็เน้นย้ำกันทุกคลิปนะครับผมเงินที่จะโอนซื้อรถกับผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินจองเงินมัดจำหรือว่าเงินดาวน์เนี่ยผมจะให้โอนเข้าบริษัททุกบาททุกสตางค์นะครับผมจึงมั่นใจได้ในความปลอดภัยซื้อรถกับผมได้รถแน่นอนครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปชมรถคันไหนตกแต่งแบบไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดการรีวิวรถคันต่อไปของผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ